เหมือนอะไรแบบดลให้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าที่ตรงนี้เหมาะสมมากบางคนก็ไม่ใช่พระแต่ว่าเหมือนมีบารมีมาช่วยบางคนถูกวันที่หนึ่งก็มีศรัทธาไม่เปลี่ยนแปลง
หน้าที่การงานเราค้าขายเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีโชคปกติไม่เคยถูกได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างท่านให้จริงๆหนูว่าตรงนี้เหมาะเป็นที่ให้ประชาชนมาสักการะ
ถ้าผมไม่ศรัทธาผมไม่ตามมาถึงนี่
ขอให้ปู่ดลจิตดลใจให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้อะไรเงี้ยก็ถูก แล้วก็ถูกแบบติดๆกันมาหลายๆงวดก็เลยต้องมา
ให้ชื่อว่าดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณอยู่ณบ้านทรัพย์เจริญหมู่1ตำบลไทยเจริญอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาที่มาของการยกที่ตรงนี้ให้สร้างดินแดนนครยักษ์คุณพ่อชำนาญท่านมีจิตเมตตาเพราะท่านเคยขอพรกับองค์ท้าวมหาพรหมและท่านศรัทธาก็เลยจะให้ที่ตรงนี้สร้างดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณมาประดิษฐานณดินแดนแห่งนี้
ศรัทธาในท้าวเวสสุวรรณและท้าวมหาพรหมคือความเชื่อของผมเนาะคือขออะไรก็มักจะได้ผมก็เลยอยากให้อาจารย์อยู่ตรงนี้เหมือนเรารักท่านเหมือนเป็นลูกเป็นหลานอะไรเนี่ยให้ช่วยชาวบ้านอยากให้ทำให้หมู่บ้านเราเจริญความเชื่อมันอยู่ในตัวผมแล้วห้ามความเชื่อกันไม่ได้บางท่านไม่เชื่อก็ให้มาสัมผัสด้วยตัวเอง
ที่มาที่ไปขององค์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณเนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยนับถือพระองค์ท่านมีอยู่วันหนึ่งเขาเหมือนกับว่าเป็นนิมิตฝันก็มีพ่อพราหมณ์ใส่ชุดขาวเดินมาแล้วบอกว่าเราจะมาอยู่กับท่านให้ท่านสร้างเราขึ้นมาอาจารย์ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วท่านคือใครล่ะเขาก็บอกเลยเรามีพระนามว่าท้าวมหาพรหมเป็นยักษ์ท้าวเวสสุวรรณที่มี8หน้า8โกนกระดาษแผ่นที่ร่างรูปออกมายังอยู่ยันทุกวันนี้เราจะทำยังไงล่ะจะสร้างยังไงเจ้าภาพก็ไม่มีเงินก็ไม่มีก็เลยโพสต์ลงโซเชียลก็ตั้งจิตเลยว่าถ้าพระองค์ท่านมีอยู่จริงก็ขอให้มีเจ้าภาพมาสร้างถวายไม่เกิน10นาทีเศรษฐีใจบุญรับเป็นเจ้าภาพบอกว่าฝันว่าองค์เนี้ยไปบอกว่าให้มาสร้างร้านช่างที่ปั้นก็คืออยู่หนองสโนโคราชก็ไปตามมาอีกเช่นเดียวกันว่าให้มาปั้นองค์เขาขึ้นมาทุกอย่างประจวบเหมาะหมดเลยท่านคือท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณแปดพระพักตร์แปดพระกรวันที่31สิงหาคมทางดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณนั้นกำหนดพิธีบวงสรวงขึ้นในเวลาทุ่ม39นาทีทำพิธีบวงสรวงเป็นการเปิดทิศเปิดทางเปิดภพเปิดภูมิเปิดดินแดนแห่งนี้ให้เป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์จะได้ชุมนุมเทวดามาห้อมล้อมสาธุการอำนวยอวยพรชัยให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่จะเข้ามาสู่ดินแดนพญายักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณ
ถ้าผมไม่ศรัทธาผมไม่ตามมาถึงนี่
ก่อนหน้านั้นนะผมพาหาอาจารย์โชคดีมาเรื่อยๆแล้วขอให้ปู่ดลจิตดลใจให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้อะไรเงี้ยก็ถูก แล้วก็ถูกแบบติดๆกันมาหลายๆงวดก็เลยรีบต้องมา
คือผมศรัทธาเวลาพูดถึงท้าวเวสสุวรรณผมจะขนลุกอยู่ตลอดเหมือนผมมีความรู้สึกพอมาทำปุ๊บเนี่ยผมมีอะไรที่ดีขึ้นดีใจใหญ่เพราะว่ารู้ว่าอาจารย์แกกลับมาอยู่โคราชก็ขอเชิญมาที่ดินแดนนครยักษ์เป็นที่ใหม่ของอาจารย์
ชื่อดิวมาพรเดเนลนะคะศรัทธาเหมือนเดิมค่ะไม่ได้เชื่อและงมงายสิ่งที่เราขอ แล้วประสบความสำเร็จมาครั้งแรกก็ขอว่ากลับไปขอให้หน้าที่การงานเราค้าขายเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มีโชคปกติไม่เคยถูกได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็บนไว้ว่าจะมาเทลานหน้าองค์ท้าวเวสสุวรรณก็กลับมาแก้บน แล้วเราก็เสี่ยงโชคกลับไปอีก เราก็ได้บนล่างอีกท่านให้จริงๆหนูว่าตรงนี้เหมาะเป็นที่ให้ประชาชนมาสักการะสะดวกกับการจอดรถพื้นที่กว้างท่านก็ยังเป็นครูบาอาจารย์เราเหมือนเดิม
ผมเคยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก็ขอให้ได้งานที่ผ่านมาชีวิตผมนี่เหมือนมีทุกข์นะครับปัญหาเข้ามาเยอะนะครับพอไปขอแล้วก็มีงานแล้วได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาอาจารย์เอตอนที่แกเป็นพระแกก็ช่วยสร้างวัดเราเลยศรัทธาเลยชอบตรงนี้เรามองเห็นว่าหมู่บ้านเรากำลังจะมีความเจริญจุดหนึ่งที่ผมชื่นชมและชอบมากตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมครับชาวบ้านแบบเหมือนยิ้มเบิกบานมีอาชีพค้าขายมาขายที่วัดตอนช่วงที่อาจารย์เอมาอยู่เขาขายของดีขนาดแค่นี้ยังแค่นี้แล้วต่อไปน่าจะดีกว่านี้เหมือนอะไรแบบดลให้มาอยู่ตรงนี้เพราะว่าที่ตรงนี้เหมาะสมมากผมก็เคยดูจากหลายๆที่บางคนก็ไม่ใช่พระแต่ว่าเหมือนมีบารมีมาช่วยบางคนถูกวันที่หนึ่งก็มีศรัทธาไม่เปลี่ยนแปลงผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับดินแดนนครยักษ์บ้านทรัพย์เจริญตำบลไทยเจริญอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมา
ณตอนนี้เราเป็นฆราวาสแล้ว การที่เราจะดำเนินต่อจากนี้เป็นต้นไป คือเราก็จะใช้วิชาความรู้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เราได้สั่งสอนเรามา ให้กับคณะลูกศิษย์ลูกหาของเราได้เต็มที่ช่วยเหลือสังคม ชุมชนทำนุบำรุงพระศาสนา ทางอาจารย์นั้นอยากจะขอเชิญชวนสายมูทุกท่านในวันอาทิตย์ที่ 15 กันยา ทางดินแดนนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณก็ได้กำหนดพิธีอาบน้ำมนต์รัตนสุวรรณพร้อมกับการเจิมฝ่ามือณดวงดีณแก้วสารพัดนึกณดวงเศรษฐี การทำพิธีในการอาบน้ำมนต์เหมือนเดิม มนต์ที่สวดคาถาที่ใช้ในการท่องหรือการปลุกเสกน้ำมนต์ใช้บทเดิม การที่เข้ามาในดินแดนนี้จะต้องมาด้วยความบริสุทธิ์ใจออกจากดินแดนไปขอให้คุณหมดทุกข์มาเพราะมีความศรัทธาอย่างตั้งมั่น จะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้ใช้สติเป็นที่ตั้ง เชื่อมั่นถือมั่นในสิ่งที่กระทำก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน กับนครยักษ์ท้าวมหาพรหมเวสสุวรรณโณ